คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตไม่แน่นอนไหม ผ่านมาหลายรุ่นหลังจากอาดัมและเอวา ประชากรมนุษย์เพิ่มทวีคูณบนแผ่นดินโลก พระเจ้าต้องการให้ผู้คนกระจายไปทั่วโลก และปกครองแผ่นดิน แต่พวกเขาเพิกเฉยต่อคำสั่งของพระองค์ และเริ่มสร้างนครใหญ่ ซึ่งมีหอคอยสูงมหึมา เพื่อสร้างชื่อเสียงให้แก่ตนเอง พระเจ้าจึงทำให้ภาษาของพวกเขาสับสน และทำให้พวกเขากระจัดกระจายไปทั่วโลก มนุษย์กลายเป็นหลายชนชาติที่พูดภาษาต่างกัน และนมัสการพระหลายองค์ แต่เพราะพวกเขายังคงขัดขืน พระเจ้ายอมมอบชนชาติเหล่านี้แก่วิญญาณชั่วที่กบฏต่อพระองค์ ซึ่งคอยรังควานพวกเขา ภายหลัง พระเจ้าจึงตัดสินใจสร้างชนชาติหนึ่งที่พิเศษ ซึ่งพระองค์จะปกครองด้วยความชอบธรรมและความดี ผ่านทางชนชาตินี้ พระองค์จะทำลายความชั่วร้ายและนำความหวังมาสู่ชนชาติอื่นๆบนโลก พระเจ้าได้เลือกชายคนหนึ่งชื่ออับราฮัม และบอกเขาว่า จงเดินทางออกจากบ้านเกิดของเจ้า ไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงให้เห็น แล้วเราจะทำให้ลูกหลานของเจ้า กลายเป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่ ทุกๆครอบครัวบนแผ่นดินโลก จะได้รับการอวยพรผ่านทางเจ้า ตอนนั้นอับราฮัมและภรรยาของเขาชื่อซาราอายุมากแล้ว และไม่มีลูก เพราะว่าซาราเป็นหมัน อับราฮัมวางใจในพระเจ้าและติดตามพระองค์ไปยังแผ่นดินใหม่ ชื่อคานาอัน เวลาผ่านไปหลายปี อับราฮัมก็ยังไม่มีลูกชาย พระเจ้าจึงสัญญากับเขาว่า เจ้าจะมีลูกชาย และลูกหลานของเจ้าจะทวีคูณ เหมือนดวงดาวบนท้องฟ้า อีกครั้งที่อับราฮัมวางใจพระเจ้า พระเจ้าจึงถือว่าเขาเป็นผู้ชอบธรรม แต่ซารากลับอดทนรอไม่ไหว เธอผลักดันอับราฮัมให้ไปหลับนอนกับสาวใช้ของเธอ เพื่อเขาจะได้มีลูก อับราฮัมก็ยอมและนอนกับสาวใช้ พวกเขามีลูกชายด้วยกัน นี่ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย แต่กลับทำให้สถานการณ์แย่ลง เพราะซาราและสาวใช้ กลายเป็นคู่อริกัน วันหนึ่งพระเจ้าปรากฏต่อหน้าอับราฮัมที่กำลังนั่งอยู่หน้าประตูเต็นท์ พระองค์ตรัสว่า เราจะกลับมาที่นี่ เวลานี้ในปีหน้า เจ้ากับภรรยาของเจ้าจะมีลูกชายด้วยกัน พอซาราได้ยินก็หัวเราะและพูดว่า ฉันกับสามีแก่จนป่านนี้แล้ว ฉันหรือจะมีลูก พระเจ้าถามอับราฮัมว่า ทำไมซาราจึงหัวเราะและสงสัยในคำสัญญาของพระองค์ มีสิ่งใดที่ยากเกินกว่าเราจะทำได้หรือ และปีต่อมา เมื่อซารามีอายุ เก้าสิบ ปี และอับราฮัมมีอายุ หนึ่งร้อย ปี สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็เกิดขึ้น และพระสัญญาของพระเจ้าก็เป็นจริง ซาราและอับราฮัมมีลูกชายด้วยกัน พวกเขาตั้งชื่อลูกว่า อิสอัค ที่แปลว่า เสียงหัวเราะ เพราะซาราพูดว่า พระเจ้าเป็นผู้นำเสียงหัวเราะมาให้ฉัน แผนการของพระเจ้าในการอวยพรทุกครอบครัวบนแผ่นดินโลก แสดงให้เห็นถึงลักษณะของพระองค์อย่างไร